ในโทรศัพท์มือถือเนี่ยนะความละเอียดของหรือตำแหน่งมันก็จะมีความคลาดเคลื่อนประมาณหลักเมตรถึง10 เมตร นะครับโดยทั่วไปแล้วขึ้นอยู่กับปัจจัยต่างๆแต่ถ้าเกิดเป็นในระดับการรังวัดพื้นที่หรือทางที่กรมที่ดินหรือกรมแผนที่ต่างๆเขาใช้งานกันระดับความคลาดเคลื่อนที่รับได้ก็อยู่ในระดับเซนติเมตรนะครับหรือไม่เกิน ระบบนำทางนะครับหรือพิกัดตรงนี้นะครับก็จะอยู่ในอย่างง่ายสุดเลยก็อยู่ในโทรศัพท์มือถือของเรานะครับแต่ถ้าเกิดใช้ในเชิงเพื่อต้องการความละเอียดแม่นยำเนี่ยก็จะเป็นเครื่องมือเฉพาะอย่างเช่นของกรมที่ดินอย่างเงี้ยหรือบริษัทที่ทำการรังวัดพื้นที่ต่างๆก็จะเป็นอีกระบบหนึ่งซึ่งมีความถูกต้องแม่นยำมากกว่าของที่อยู่ในโทรศัพท์มือถือ ถ้ายกตัวอย่างความถูกต้องก็คือในโทรศัพท์มือถือเนี่ยนะความละเอียดของหรือตำแหน่งมันก็จะมีความคลาดเคลื่อนประมาณหลักเมตรถึง10 เมตร นะครับโดยทั่วไปแล้วขึ้นอยู่กับปัจจัยต่างๆแต่ถ้าเกิดเป็นในระดับการรังวัดพื้นที่หรือทางที่กรมที่ดินหรือกรมแผนที่ต่างๆเขาใช้งานกันระดับความคลาดเคลื่อนที่รับได้ก็อยู่ในระดับเซนติเมตรนะครับหรือไม่เกินถ้าตามระเบียบก็คือไม่เกิน4เซนติเมตรเลยนะครับซึ่งแต่โดยความจริงแล้วเนี่ยนะครับตัวเครื่อง GNSS เนี่ยนะครับมันมีความละเอียดความถูกต้องถึงระดับมิลลิเมตร ได้เลยนะครับพูดง่ายๆคือว่าถ้าเกิดเราใช้ระบบแบบ full option นะก็คือถ้าเราเอาเสาสัญญาณวางไว้ที่หัวเราเราขยับหัวเราก็รู้เลยว่ามันเปลี่ยนตำแหน่งแค่ขยับหัวเพราะมันระดับมิลลิเมตรนะครับนั่นคือในการใช้งานแบบเต็ม full option ของมันครับ ก็แน่นอนนะครับเพราะว่าอย่างที่เราทราบกันดีโทรศัพท์เนี่ยมันก็ในราคาประมาณหลักหมื่นนะครับแต่ถ้าเกิดเป็นเครื่อง GPS หรือ GNS จริงๆเนี่ยมันราคาเนี่ยก็สูงมากนะครับสูงมากถ้าใช้ในการเพื่อต้องการหาความละเอียดที่แบบความแม่นยำที่ถูกต้องเนี่ยเพราะฉะนั้น ก็ค่าความละเอียดก็แปรตามราคาเลยครับพูดกันตรงๆนะครับเพราะการที่เราจะเอาเสารับสัญญาณ GNS มาใส่ในโทรศัพท์มันก็ต้องเล็กเพราะฉะนั้นการรับสัญญาณก็เกิดความคลาดเคลื่อนได้มากซึ่งก็รับได้ในราคานี้นะครับคือระยะ คลาดเคลื่อนระดับเมตรนะครับเราก็ได้แต่แน่นอนนะครับพอคลาดเคลื่อนในระดับเมตรการใช้งานเนี่ยมันก็จะไม่ถูกต้องเท่าไหร่ เราก็เลยต้องมีลักษณะที่เป็นซอฟต์แวร์ปรับแก้เสริมเข้ามาให้นะครับก็คือความแม่นยำเท่านี้เราก็ใช้ซอฟต์แวร์แก้ค่าขึ้นมาให้โดยใช้เป็นซอฟต์แวร์ สำเร็จรูปเข้ามาอย่างเช่นใน ถ้าเอาตาม commercial ก็พวกอย่าง Google Map พวกนี้นะครับก็จะเป็นซอฟต์แวร์ที่ดึงภาพนี้มาแล้วก็ปรับให้มันมาอยู่ใน map ของตนเองนะครับแต่ถ้าเกิดเป็นของที่ทางกรมที่ทหารหรือกรมที่ดินใช้เนี่ยอันนี้มันจะเป็นค่าที่ถูกต้องของมันเลยไม่ต้องมีการปรับแก้ด้วยซอฟต์แวร์อื่นใดเป็นค่าที่ของมาตรงนั้นแล้วก็จะมีเหมือนเรียกว่าเป็นระบบเป็น Control Station ส่งค่าปรับแก้เพื่อให้ได้ตำแหน่งที่ถูกต้องจริงๆซึ่งไม่ใช่ตำแหน่งที่สร้างขึ้นมาจากซอฟต์แวร์ครับ